สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จะมาแป๊บเดียวเท่านั้น คุยอะไรดี 5432 โอ้ย อ๋อ นี่ไง ขอชื่อฟิลเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวจะลงให้ไปดูดเอาละกันนะ มามามาแอบหัวหน้าได้10 นาที <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน คุยอะไรดีอะ คือหน้าแบบปกติตอนนี้มันแบบ โซมอะ ให้ สวัสดีค่ะทุกคน เรียนจบหรือยังคะ เรียนจบมา2 ปีแล้วครับ 2 ปีปะวะ ปีหนึ่ง 2 ปี <laughs> เพลง 4EVE อะไรเต้นง่ายสุด Nobody Perfect ค่ะ วันแรกของวันที่เหลือ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหรอเพลียสุดๆไปเลย แต่ว่ารู้สึกว่าอยากคุยกับทุกคน คอนเกตพี่บันดีขอบคุณค่ะ มาเจอกันได้นะคะวันที่13มาเจอกันแบบ ห่างๆ อย่างห่วงๆร้องเพลงใหม่หน่อย ติด glam ติดแกนะ good boy ติดแกติด glam ติดแก All the left and right try to look into my eyes จะกี่คนก็ยังไม่ใช่ คนที่ใช่ยังไม่ใช่อะ ไหนล่าสุดมีใครได้ไปดู4EVE เขาค้อเขาใหญ่บ้างคะ มีใครได้ไปดูบ้าง มีใครได้ไปดูบ้าง Knock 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 who is there ไปร้องเพลงกับพี่ไฮเป็นไงบ้าง เอ้ย เอาจริงๆ อันนี้แบบดีใจมากๆ ที่แบบได้ไปร้อง คือตอนแรกอ่ะ มันไม่ได้มีแบบ plan นี้ขึ้นมา อุ้ยเราพูดได้ปะ คือพวกหนูแต่ง4EVE แต่งหน้ากันอยู่ แบบก่อนจะขึ้น stage แต่งหน้ากันอยู่ แล้วก็ทีมงานก็มาถามว่า เออเนี่ย พี่ไฮชวนไปร้องเพลงไปไหมนี่ก็ ฮะ เพลงอะไรคะ เนี่ย4EVE คนไหนใครร้องได้บ้างแบบ เออขึ้นไปร้องขึ้นไปแจมไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าแบบ บอกว่า เออ ก็ไม่รู้แบบเขาก็แบบไม่รู้ว่า แบบเขาจะเอากี่คนเขาจะเอาใครบ้างไปทั้งวงได้ไหมหรือว่าไปแค่ใครอะไรเงี้ยบางคนก็ร้องไม่เป็นอะไรเงี้ยหรือว่าแบบบางคนร้องได้ร้องไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็เอาคนที่ร้องได้ร้องทั้งเพลงได้ไปนะคะก็เลยกลายเป็นหนูกับไม้แล้วก็เราแบ่งเนื้อเพลงกันก่อนขึ้นเวทีไปเลย แล้วก็ ประสานอะไรก็เอ้ยหน้างานเรามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ขึ้นเลยแล้วก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบทุกคนชอบอะไรเงี้ยดีใจที่มันออกมาดีดีใจที่ทุกคนชอบ มากๆ ดีใจที่ทุกคนชอบดีใจที่มันออกมาดีแล้วก็แบบขึ้นไปแล้วก็แบบโลกมากแบบเฮ้ยฉันจะลืมเนื้อไหมฉันจะร้องยังไงแล้วฉันจะประสานอย่างนี้เราจะประสานยังไงเราจะยังไงกันดีเราร้องท่อนนี้ท่อนนี้อะไรเงี้ย รีวิวพี่ออฟหน่อยร่วมงานกันเป็นไงบ้าง อย่างที่เห็นแล้วค่ะทุกคนพี่ออฟชอบแกล้งหนู เนี่ยแหละเราพูดไปก่อนเพราะนางไม่อยู่เราก็พูดไปก่อน เราก็พูดไปก่อนว่าเขาชอบแกล้งหนู แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอกันแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบเอ้ย เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแบบไม่มีใครให้แกล้งจะเริ่มลงแดง จะสมน้ำหน้าให้ <laughs> ขอเห็นหน้าเหรอ หาฟิลเตอร์ก่อน ได้ปะ เฮ้ยทำไมขาวดำ นี้แล้วกัน ทำไมแต่งหน้าไปทำงานมาครับ สรุปฟิปกำลังจะมีอะไรปีหน้า เอาจริงอย่าเพิ่งไปปีหน้าปีนี้ยังไม่หมดปีเลยสิ้นปีมีหนังอีก อย่าพึ่ง4EVE ปีหน้ามีอะไร 4EVE ปีนี้ให้หมดปีก่อน หนทางอีกยาวไกลวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่10อีกตั้ง20วัน20กว่าวัน21วัน โอเค ดิว10นาทียังวะ ยัง7นาทีอยู่ เม็ดเยอะมากสุดสุดแก้วมังกรมาก4EVE แก้วมังกรอะไรขนาดนั้นแล้ว เดือนหน้าปล่อยเพลงอะไรโอ้ยอย่าพึ่ง คิดว่าหน้ากากผีเสื้อหน้ากากออกมาคือใครคะขอไม่คิด เพราะว่าเราอยู่ข้างฝั่งที่ชนะเสมอเราลองเผยหน้ากากก่อนแล้วเราค่อย ว่าแล้วเห็นไหมตอนนี้เราไม่ค่อยอยากพูดเยอะ คือเราก็มั่นใจครึ่งหนึ่งแต่พอเราเห็นตารางงานแล้วก็ ว่างไปจริงเหรอวะแต่ว่าตอนนั้นกูก็ว่างไปนะ เห็นไหมก็ต้องมาลุ้นอีก ลาไปลงไปลาวไปจริงเปล่า ก็ไม่รู้ไง เห็นไหม spoil วันที่23หน่อย exclusive สุดๆอยากให้ทุกคนมามาก คือเอาจริงอยากให้ทุกคน ได้อยู่ด้วยกันในวันที่23มากๆก็ พวกเรา4EVE ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันก็กำลัง นั่นแหละ หาลู่ทางให้อยู่แต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างแต่ก็นั่นแหละค่ะมีโอกาสตอนนี้ใคร รอลุ้นรออะไรก็ อยากให้ทุกคนมา เจอกันนะคะเป็น600คนก็อุ่นใจกว่า หนูก็อยากให้ทุกคนไม่รู้ว่าหมื่นคนกี่พันคน จะได้ดูไหมอะไรเงี้ยพวกหนูก็รอลุ้นอยู่แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะวันที่23แต่แบบก็ไม่รู้ทุกคนจะเบื่อไหมไงมันก็คือแบบงานสไตล์ปกติอะไรเงี้ยทุกคนจะแบบ ยอม ดูเฉยๆหรอเหงาปะ เอาอะไรลูก ทักทายอะ ไม่ค่อยชอบออกกล้องเลยหมาไม่อยากบังคับอะ ทำอะไรก็ทำโตละ มานั่งในเฟรมเองโว้ยอะ คุณชาย คุณชาย4EVE จะมีคอน3ไหมครับ ไม่รู้ หนูไม่รู้ ถ้าหนูรู้อ่ะ หนู spoil ไปแล้ว หนูไม่รู้ไง ใครวะ กรเหรอ ไม่เห็นมีเลย กรเข้ามาดูเหรอ ไม่เห็นมีเลย เอาอะไร อ้อนหมาม้าเหมือนที่อยู่นะนอกกล้องหน่อยดิ อ้อนหมาม้าหน่อยนี่ คุณชาย ทุกคนความจริงมัน10 นาทีแล้วนะ อ้วนมาก อย่าบูลลี่ บล็อก บล็อก บอมมีคนว่าหนู อย่าไปฟัง อย่าไปฟัง หนูน่ารักที่สุดแล้ว หนูตัวเล็กโซผอมเพรียวนะลูกนะ อย่าไปฟัง ไม่สบายหรอนิดหน่อยค่ะ อย่าไปฟังเขาลูก อย่าไปฟัง อย่าไปฟัง หนูตัวเล็กที่สุดแล้วสำหรับมาม่า อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอ ผอมก็ ไม่จริงใจสุดๆ อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอก ไปถามคุณหมอมาแล้วนะคะ ฉันคิดมากจนฉันจะไปถามคุณหมอว่า คุณหมอ อันนี้คืออ้วนไปหรือเปล่า ต้องลดน้ำหนักแล้วหรือเปล่า คุณหมอบอกว่า อันนี้คือสุขภาพดีมาก ฉันไม่ได้ไม่เป็นห่วงลูกฉันนะคะ ฉันถามคุณหมอมาแล้ว คุณหมอบอกว่า อันนี้เรียกสุขภาพดี ดีแล้วปกติ อย่ามาบูลลี่นะคะ อย่าถีบมือมามะ นั่นแหละ อ้า งับปอ งับหมาม้าเหรอ งับหมาม้าแล้วอ้อนทำไม แล้วอ้อนมันทำไม ดู ดู ดูมัน แล้วเมื่อกี้งับหมาม้า แล้วเมื่อกี้งับหมาม้าทำไม อ้าว ชอบ ชอบ ไม่ชอบแล้ว อ๋อ ลุกหนีเลย ลุกหนี ลุกหนี เอาลุก ลุก จะไปก็ไป ไม่ไป เขาเรียกอุดมสมบูรณ์ทูก เดือนธันวาคม ครบรอบ4 ปี 4EVE ตื่นเต้นเนาะ4 ปีแล้วเหรอวะ นานจัง เธอดูซีรีส์ GL ไหม เอาจริงๆซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่างดูเลยค่ะคุณพี่ มีได้ดูอะไรเลย หนูจะ ไปแหละ ไปแล้วนะ ถ้าจะให้พูดไปก่อนเลย ทิ้งกันเลยติ ทิ้งกันเลย พูดส่งท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีเนาะ อยากให้ทุกคนมาเจอกัน เพราะว่า มัน จะเป็นช่วงเวลาดีๆของพวกเรา 4EVE มาแชร์ วันเวลาดีๆด้วยกันกับพวกเรา 4EVE นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เนาะ เพราะมกราก็จะปีหน้าแหละ ค่อยว่ากันใหม่ ไปแล้ว นะ ไว้ว่างๆจะมาไลฟ์ใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ดังนั้น ไว้เจอกัน แล้วก็ของขวัญวันเกิดนะคะ ที่ทุกคนส่งมานะคะ หนูยอมรับเลยว่าหนูได้รับแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาว่างแกะเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสว่างแกะ ถ้าไลฟ์ได้จะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้ไลฟ์แกะก็ขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ก่อนเลย เพราะว่าหนุ่ม ยังไม่ได้แกะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาวันที่ 13 นะคะ หนูขออนุญาตไม่รับดอกไม้เนาะ ไม่รับดอกไม้ ไม่รับลูกโป่งเนาะ เพราะหนูกลัวลูกโป่ง แล้วก็ อะไรที่แบบแตกหักง่ายอะไรเงี้ย หนูกลัวทำพัง แบบบางคนหนูเกรงใจแบบต่อเลโก้มาเงี้ย หนูแบบกลัวแบบว่าพอมันหลายชิ้นหลายอันแล้วมันรวมกันแล้วมันแตก หนูก็ไม่อยากแบบให้ทุกคนแบบเสียความรู้สึกเนาะ ดังนั้นแบบอะไรที่แตกหักง่ายก็รบกวน ไม่เป็นไร เอาจริงๆมาแต่ตัวก็ได้ มาตัวเปล่าก็ได้ค่ะ มาตัวเปล่าก็ได้ มาเฉยๆ มามองหน้า อ๋อเนี่ยเหรอ Jorin 4EVE มาแค่นี้ก็ได้ มามองหน้ามาแบบ อย่างนี้ก็พอ ไม่ต้องมีของก็ได้ โอเค ส่วนดอกไม้นะคะ คือหนูแค่รู้สึกว่า พอได้มาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวมันก็แบบเหี่ยวไวอะไรเงี้ย รู้สึกเกรงใจทุกคนนะคะ ดังนั้นก็ อย่าเลย เนาะ แล้วเจอกัน วันที่ 13 ยิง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  บายบาย บายบายบ๊อบ มาบายบาย บ๊อบ บ๊อบ มานี่บ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบบ๊อบ ค่าตัวแพง ไว้ เจอใหม่ รอบหน้าเนาะ